อ๋อสวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube ครับกระผมใจเอกหนุ่มปทอนคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง ขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มาติดตามผลงานรถเทรลเลอร์ของเสี่ยพ่นนะครับ ขั้นที่ เสี่ยไหนเป็นคนเฮ็ดนะครับนี่ยังนั่งคำข้างอยู่
ตามขึ้นกลาง
อยู่นี่นะครับกับสร้าง
ตามขึ้นกลาง
กับสร้างดาว <laughs> เฮ็ดอยู่สองคนครับพี่น้อง ผมมาเบิ่งว่ามื้อนี้นะครับขึ้นเป็นรูปเป็นร่างใกล้สิแล้ว เป็นจังไดนะครับเฮ็ดคือบอเป็นตาเฮ็ดให้บอนะครับ
ผู้ใดติดต่อมาเด้อว่าซั่น ใครอยากจ้าง
<laughs> เอานะครับนี่ ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดครับพี่น้องยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียด
ทางดาวเอากับเฮ็ดกันแล้วคือกันว่า
คันนี้เราเปลี่ยนเครื่องมานะครับตะกี้เครื่องมันเป็นแก๊ส ซื้อมา ในราคาบ่หลายบาทนะครับ
กินน้ำเสียเงินมัน
สิบหมื่นครับซื้อรถคันนี้มา แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องครับพี่น้อง มาเปลี่ยนเครื่องใส่แล้วก็ได้ทิฟฟี่มาพร้อมนะครับได้เบรกทิฟฟี่แล้วก็เอามาขึ้นหางปลา เอาคันเฮ็ดแล้วขายอยู่ครับพี่น้องห้าแสนนะครับ
แถมเอาเลย
<laughs> อันนี้นะครับกำลังเฮ็ด
เฮ็ดสีทอง
โอ้ เฮ็ดสีพร้อมเอางามบ่เฮ็ดทำงามมาหน่อยยังไงสีได้ก็ได้เนาะไปเนาะ
หาแสนเฮ็ดไร่ให้เลย
เฮ็ดลายโกโก้
เฮ็ดไร่ก็โก้เลยหาแสนใส่เลย
โอ้ สร้างดาวก็ เสื่อมอย่างเดียวเลย เป็นยังไงคือได้นั่งกุมหัวมือได้สิแล้วครับวะ
อีกสองมือเฮ็ด
ฮะ
อีกสองมือ
แล้วอยู่วะ
แล้ว
ยังสีวะ ก็สิเหลือสร้างสีเด้อบัดนี้
แล้วสามสี่
โอ้ อ๋อเบิ่งหางครับพี่น้องเบิ่งการเฮ็ดหางก่อน นะครับ อาจสิควนๆเนี่ยนะครับลวดเชื่อมนะครับ อาจสิบ่แม่นมืออาชีพเนาะ แต่ว่าก็สามารถต่อได้นะครับ ในราคาเบียร์สามขวดครับ
ข้าวยอมยาว ไอ้ข้าวเดียวผมมาแล้ว
<laughs> โอ้สอดเหล็กหลายแห้งนะครับพี่น้องคุณแข็ง แข็งขนาด ไม่ต้องห่วงเลยครับสอดอย่างเดียวเลย
ไอ้เคียงเคียงแบบ
อ๋อนี่นะครับใส่ เอช โอ เจ็ด ซี มานะครับ ใส่ เอช โอ มา
ยังรอยเก้า
เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเสี่ยงกงนะครับเอามาโอ้เปลี่ยนมากับแสนกว่าบาทดิแสนสองแสนสามครับพี่น้อง เปลี่ยนใหม่ๆนะครับเพิ่งเอาขึ้นนะครับเพราะท่านเรียน ตอนนี้ก็เฮากำลังเฮ็ดนะครับพี่น้องถ้าบ่ได้สนใจนะครับคันนี้ก็ปล่อยอยู่ในราคาห้าแสนเด้อคันเฮ็ดแล้วนะครับหางปลาแล้วเรียบร้อยนะครับเฮ็ดสีให้พร้อมอยากได้สีใดก็บอกได้เลยนะครับพี่น้อง <laughs> จักเจ้าของมันสิขายบ่ขายประกาศขายของคนก่อน
ขายขายหาแสนขาย
ฮะ
ได้หาแสนขาย
ขายมันมา
แม่น
เอ้าก็ได้ห้าแสนขายมาสั่นเสียน้อยมา
นั่นไปไปเบิ่งขั้นนั่นแหน่หกแสนน่ะขายเลย
ขั้นไหน
นั่นรอบนั่น
ขายอยู่อ่ะ
ขายหกแสน
โอ้เอาไปเบิ่งให้เพิ่นเนี่ยสนะ
ขายไปขายไปซื้อ
ตอกกี้มันสิขายอีก
ขายไปซื้อไหม
<laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งอีกขั้นหนึ่งเพิ่นสิขายคือกันครับ เพิ่นสิขายคือกัน สิขายหลายมันเดียวขั้นนั้น
หกแสนห้า
ขั้นนี้บ่โอ้บ่แม่นขั้นนี้บ่ขายครับขั้นนี้เขาจะซื้อมาหางหลาก <laughs> โอ้ขั้นนี้เพิ่งซื้อมาว่าขั้นนี้นะครับ กำลังเอามาลาก เดี๋ยวเด้อผมพาอ้อม พาพี่น้องอ้อมไปเบิ่งก่อน มีแต่รถจกครับพี่น้อง มีแต่รถจกที่จอดอยู่น้ำเฮือนมื้อนี้ ถ้าคุณเขียนขาก็เอาคันนี้เท่าไดก็หกสิบบ่
หกสิบห้า
หกสิบห้า ล็อกกี้เครื่องเท่าได
เจ็ดร้อยเก้าห้า
เครื่องร้อยเก้าห้าครับพี่น้อง อันนี้ก็หางเสียน้อยเป็นคนต่อเองคือกัน
ต่อเองคือกันตัวนี้ก็ได้
เอา ขายให้เบิดจักเผาตัวนี้
ต่อเดียว
เผาเดียว คัน อันนี้ ได้ราคาก็ขายครับพี่น้องหกสิบห้า พร้อมริม เครื่องร้อยเก้าห้าครับ อาจจะบ่ได้ติดเครื่องให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเบิ่งภายนอกซะก่อนนะครับเบิ่งภายนอกซะก่อน
สนใจติดต่อจะมาลอง
อืมติดต่อมาเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลย สิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับรถจอดที่นี่ คันนี้
รถเกี่ยวนี่ก็ขายคือกัน
ฮะ
รถเกี่ยวก็ขาย
รถเกี่ยวก็จะขายอีก
เออมือเงินใส่งวดเลย
เอาขายอีกครับรถเกี่ยว
เกี่ยวหกแสน
ฮะ
หกแสน
ดีซีเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบพัด เอาเบิ่งสภาพ ขายเท่าไหร่ก็
ขายหกแสน
ขายหกแสน
ต่อรองได้
ต่อรองได้เหลือสี่แสนบ่
เอาหูคือกัน
<laughs> โอ้ยขายให้เบิดครับ คันนี้นะครับพี่น้องร็อกกี้ ร็อกกี้คันนี้นะครับเป็นหางปลา พร้อมขึ้น พร้อมแลนพร้อมลากได้เลยหกสิบห้าว่าสันว่าราคาต่อรองได้นะครับพี่น้อง อันนี้รถเกี่ยว ดีซีเจ็ดสิบพัดครับอุ้ม
อุ้มอุ้มฮะ
อัน แล้วก็ขายหกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอานะครับราคาก็ต่อรองได้หลายเติบครับ นี่แหละนะครับอยู่ในอู่ของเสียน้อยครับ
คือน้องไปทางนั่น น้องไปทางนั้นแล้วก็ว่ามันจีด
<laughs> เอา มันไปยากครับตั้งนั้นป้าเบิ้งท่านนี่แหละรถเกี่ยวเพิ่นขายอยู่เพิ่นซื้อใหม่ๆนะครับจาก คูปตาเจริญชัยนะครับพี่น้อง คันนี้ก็เกี่ยวทุกปีนั่นแหละมาปีกายก็เกี่ยวนะครับ แต่ว่าปีนี้คานแล้ว
กำลังเลยกำลังเลยสามปี
สามปีครับพี่น้องเอาสามปีสมัยว่าขายคือกัน
หกแสน
หกแสน <laughs> ไม่ไม่หลายมันเดียวว่าคันนี้
ล่างนะเนาะ
ฮะ
ล่างนะ
ล้านบ่
เออ
โอ้ไม่ไม่ล้านครับ ขั้นขั้นนี้จะขับเองอยู่นี่
ไป
รถเกี่ยวนี่
บ่นี้
ลูกน้องครับ
น้องครับ
ขั้นนี้ลูกน้องครับนะครับ
อ่าเสียเบิดอ่ะ
<laughs> โอ้ยมันจะลดราคาน้ำมันนี่ละนี่
โอ้ยตัวนี้ซื้อให้
กามันแตกฮะ
ซื้อให้ซื้อให้ใหม่ก็ได้นะฮะอันละหกร้อย
ว่า
อืม
ซื้อให้ไม่ก็ได้
ละหกเจ็ดร้อยครับเต็ม
อ๋อนะครับพี่น้องนี่ละ รถสีขายก็มีอยู่สองสามคันครับพี่น้องคันใดราคากะกะขายเด้อนะครับ <laughs> ขายเบิดนะครับแต่ว่าคันนี้ยังบ่ทันขายครับพี่น้องคันนี้เป็นหางโลเบดเพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมาบาง ปีนี้แหละ พอได้ลากรถนะครับ ลากรถใหญ่ ลากรถสองร้อยนะครับเพราะว่าเกินน้ำหนัก นี่ก็ รถแมคโครมีหลายคันครับ ฮะรับจ้างบ่เออเอานะครับโฆษณาให้เพิ่นอีกเนี่ยเพิ่นว่ารับจ้างครับรับจ้างพี่น้อง รับจ้างรับจ้างนะครับผู้ใดสิขนรถขนเรือเด้อจากอุบลราชธานีครับพี่น้อง ฝากให้น้ำเนี้ยนะครับงานฝากงานฝากการให้น้ำเนี้ยทีมงานนี่ละนะครับรถเสี่ยหนอยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นี่ครับพี่น้องศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกสามเก้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกสามเก้าครับคันสีง่ายรถก็เอาเด้อนะครับพี่น้องเบอร์นี่ละนะครับราคามาตรฐานราคากันเองครับ เอ้าโฆษณาให้เบิดสมองสุวรรณนะครับ สำหรับเสี่ยหนอยเฮา <laughs> หางป่าคันนี้ก็มีทะเบียนนะครับพี่น้อง ทะเบียนก็มี ภาษีก็มีครับ พร้อมเบิดครับครบนะครับ อืมเฮ็ดหางป่ากำลังสิแล้วเดี๋ยวจะเอาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเฮ็ดแล้วนะครับว่า หางป่าสิงามส่ำใด
งานไล่ปะ
ฮะ
งานไล่
โอ้
ไล่ได้ปะ
มันแมนบ่ล่ะ มันสิงามบ่ล่ะ
งาม เอา
เป็นไล่คึดครับพี่น้องกำลังคึดเอา
เอาบ่เอาน้ำเลยเนาะ
อืม
ลองเลยเนาะ
ยังอยู่นะครับเดี๋ยว กำลังสิวาดไล่ครับพี่น้อง
ถ้าเอาเองมองเองก็ติดใจ
อ๋อพี่น้องมีเครื่องใหม่นะครับเครื่องใหม่
น้ำออก
รถแมคโครก็ อันร้อยสี่สิบผมก็ยังจอดอยู่พุ่นครับอีกสองคัน อันบ่ทันขายดอกนะครับเฮ็ดสีกำลังเลี้ยว ปุงกี้ก็จักเสียไปใส่ดอกอันหนึ่ง ปุงกี้ก็เสีย
รถดำมันเฮียเลยรถดำ
ฮะบุญบ่อยู่สักระดำบ่
รถดำ
สลับอีก สองสามคันเอาไปจกหวยอยู่นะครับพี่น้องนี่คือ มองอูเพิ่นนะครับอูรถ เบิดโหลเนี่ยขาย
เบิดเลย
ฮะ
เบิดเลยยัง
ขายตัวอยู่วะ
โอ้ขายอยู่ค่ะให้ผู้สาวให้ผู้เฒ่าบ่ขาย
บ่ขายแล้วยัง
ให้ผู้สาวขายอยู่ ให้ผู้เฒ่า
<laughs>
ขายผู้เฒ่าบ่ขายแล้ว
โอ้ย
เสียสุขภาพ
เสียสึกขายเลยไปยังอ๋ออะไรครับผมเห็นยังแปลกๆเดี๋ยวให้สร้างดาวเสื่อมเดียวกัน ไปเบิ่งหางครับ
มองน้ำไหลลงเลยนะ
<laughs> เห็ดบ่คือหมู เห็ดบ่คือหมูนะครับ ไปเบิ่งมองนี้นะครับ
ขี้ดินบ่ขังขี้ดินบ่ขัง
<laughs> นี่
ขี้ดินบ่ขัง
บันไดขั้นสุดท้ายครับ
ขี้ดินบ่ขัง
บันไดขั้นสุดท้ายนี่ เหล็ก บ่นะบ่พอได้พี่น้องเหล็กเขามีหลายนะครับแต่ว่าหมองนี้เฮ็ดไว้ บางเทื่อนี่ขี้ดินมันสิขังอยู่นี่นี่ครับขี้ดินกับน้ำนะครับ
ไปเฮ็ดคือเขาหลายเขาก็สิจับตัว
เออ อย่าเป็นลิขสิทธิ์บ่
ลิขสิทธิ์ของเขาเขาก็
<laughs> เฮาก็เฮ็ดไว้จังซี่เอา
เฮ็ดแบบจังซี่มันจะบ่คือเพิ่น
เอานะครับพี่น้องเหล็กเขามีหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ไปซื้อเนาะ
ไอ้
มันก็ขาดเขินในจังหน่อยเฮาก็ใส่ซ้ำนั่นนะครับ
ครับ
<laughs> โอ้ยจังหลายสิแล้วล่ะนะครับ เหลือตั้งแต่ ปิดทั้งข้างเก็บรายละเอียดนะพี่น้องแล้วก็
อ่าปิดหัว
อืมปิด ใส่บังโคลนใส่หยังเข้าไปก็สีงามดอกเฮ็ดสีนะครับ
กูเห็นไล่บ่
เออ กะสีเพ่นลายเพ่นอยู่นี่ละนะครับเพ่นเอง
เป็นสร้างดาวของเขา
เออเพ่งเพ่นกับสร้างน้อยกับสร้างดาวนี่ละนะครับกำลัง เป็นสร้างครับกำลังออกแบบให้เฮ็ดเอง
ออกแบบ
เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดัมซิ่งครับเมื่อนี้ความคืบหน้าของรถเทเลอร์กะ ใกล้สิแล้วละนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกันเด้อเรื่องการขายครับพี่น้องครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ